สวัสดีครับ ตำรวจบ้านชาแนลขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็ ตำรวจบ้านชาแนลก็ ที่พาพี่พาน้อง มาเบิงบรรยากาศ งัวน้อยกินนมเลยพี่น้อง ที่งัวน้อยผมที่มัน ออกลูก ได้2 มื้อแล้วพี่น้อง นี่ครับ มันกำลังกินนมแม่มันอยู่พี่น้อง สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงดีๆได้พี่น้อง ตัวที่ผมว่า นมมันติงแหละพี่น้อง เป็นงัวนมติง แต่ว่ามันให้ลูกงามงามพี่น้อง งัวนมติงนี่ให้ลูกงาม เป็นตาหน่ายพี่น้อง ตำรวจบ้านกะ มื้อนี้ก็มีเวลาว่างค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำๆก็เลยได้มาถ่ายคลิป บรรยากาศ คอกบ้านๆ ของตำรวจบ้านเองนี่แหละพี่น้อง นี่ครับพี่น้องงัวน้อยผม มันออกมาได้2 มื้อ ที่แล้วนะพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีๆเลยพี่น้อง หาวดงดงนี่ บรรยากาศของมันมันกำลังกินนมแม่มันพี่น้องนี่ กำลังดูดนมแม่มันตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่นี่พี่น้อง แข็งแรงดีป่ะพี่น้อง ตัวนี้ลูกไส้ KF31 นั่นนะพี่น้อง ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่ มันลักออกเลยนะพี่น้อง คนบ่เห็น ผมไปอำเภอเมียทั่วนำ ว่า งัวเจ้า ลักออกลูกแล้วท่านว่า ผมก็แล่นมาทำความสะอาดมัน เสร็จแล้วผมก็แล่นไปอำเภออีก ได้ไปเฮ็ดงานซอยหมู่จนว่าแล้ว จังได้ค่อยกลับมาใหม่ มื้อนี้ได้โอกาสดีแล้วพี่น้อง มา เบิ่งงัวยามมื้อแลง ได้มีโอกาสถ่ายคลิปยามมื้อแลงพี่น้อง ถ่ายคลิปบรรยากาศงัว หลังมันกินหญ้าแล้วนะพี่น้อง มันก็กินหญ้าแล้ว มันก็ออกไปย่าง ย่างเล่นแหน่ หาเลี้ยกันแหน่แหละพี่น้องนี่ มันผ่อนคลายมันเนาะพี่น้องเนาะ หาลังตัวก็กำลังเล็มหญ้าอยู่เนี่ยพี่น้อง เล็มหญ้าที่เหลืออยู่นี่ล่ะ อยู่ในร่างนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมีเรื่อง มาเล่าให้พี่น้องฟังคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ครับ งัวสาวท้องแรกผม สาวท้องแรก ซึ่งเป็นลูกสาวของ เจ้าโรเบิร์ต YZ 215นะพี่น้อง มันท้องแล้วเด้พี่น้องนี่ ท้องได้4 เดือนแล้วพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศงัวผู้น้อย กินยาแล้ว มันก็มานอนเคี่ยวเอียงเล่นอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่นะครับพี่น้องตัวผมเปิดราคาไป30,000 บาทนะพี่น้อง มันกินยาเสร็จแล้วมันก็มานอน เคี่ยวเอียงเล่นอยู่นี่พี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเลยพี่น้องเด้อ ภาพมันอาจสิบ่ แจ่มพอปานใด เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วพี่น้อง ตำรวจบ้านก็ มีเวลา ค่ำ กลับมาจากอำเภอก็ ค่ำแล้วก็เลย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศงัวมันผ่อนคลาย หลังจากที่มันกินหญ้า ผมก็มีเรื่อง เล่าสิมาเว้าให้ฟังนะครับพี่น้องมื้อนี้ เรื่องเล่าที่ผ่านๆมา ปีหนึ่ง เฮาเลี้ยงงัวนี่ เฮาลงทุนหลายปานใด มันมีต้นทุนบ่ ต้นทุนมันเกิดจากอีหยังแน่ ต้นทุนมันเกิดจากงัว หรือว่าต้นทุนมันเกิดจาก คนเฮาเองพี่น้อง ต้นทุนที่ผมมีก็มี ค่าน้ำมันนะพี่น้อง ค่าน้ำมันรถนี่แหละ ค่าน้ำมันรถไปเกี่ยวหญ้านะพี่น้อง เฮาก็ไปเกี่ยวหญ้าซุมื้อเนาะ มันก็มีค่าใช้จ่ายแน่ ผมตีไว้กับมื้อนึงกับมื้อละ100 บาทแหละพี่น้อง ค่าน้ำมัน เพราะว่า มันก็แล่นไปไกลเติบ ไปกลับก็เกือบ20 กิโลแหละพี่น้อง หน้าโรงงานน้ำตาลหน้าโรงนม เขตพุ่นละอำเภอวังสะพุงพุ่นละพี่น้อง จากหนองหินไป พิกัดฟาร์มของผมนี่ก็ โอ้ลืมไปพี่น้อง มันบ่แม่นฟาร์มเนาะมันเป็นคอกงัวพี่น้อง คอกงัวน้อยๆพิกัดคอกงัวของผมนี่ก็อยู่บ้านลั่นมันนะพี่น้อง บ้านลั่นมันหมู่14ตำบลหนองหิน อำเภอหนองหินจังหวัดเลยล่ะพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศงัวให้มันกินหญ้าแล้วมันมาผ่อนคลาย ผมก็ดังไฟให้เราได้มือเนี่ยดังไฟตะเวนนี่พี่น้อง ดังไฟให้ตะเวน มันก็พากันมาฝิงไฟอยู่เนี่ยพี่น้อง ฝิงไฟปันคนปันมายามหนาว มันกินยาอิ่มแล้วมันก็นอนนะลูกน้อยมัน นี่ครับ ลูกน้อยมัน นอนอยู่ข้างแม่มันนะพี่น้อง พักผ่อนกินนมแล้วมันก็นอนเล่นแม่มันก็กินยาอิ่มแล้วมันก็ ยืน เลี้ยงลูกมันอยู่นี่แหละพี่น้อง คือผมเกริ่นไว้แหละพี่น้องว่ามันมีค่าใช้จ่าย มีค่าน้ำมัน แต่ละมื้อ ผมก็มีตีไว้ก็คือ มื้อละ100ที่ผมเลี้ยงงัวมานี่ก็2 ปีกว่าพี่น้อง ปีหนึ่งก็365มื้อ365มื้อ2 ปีก็ ตกเข้าไป700กว่ามื้อแล้วพี่น้อง รวมๆแล้วก็ อาจสิเป็น800มื้อล่ะพี่น้องคันเฮาตีมื้อละ100นี่ก็เป็นเงิน80,000พุ่นเด้พี่น้อง เงิน80,000นี่ เฮาได้มาจากไหน แต่ว่าเฮาก็บ่ได้สดๆดอกพี่น้องเฮาบ่ได้จ่ายสดๆเฮาค่อยจ่าย ไป มื้อละเล็กละน้อย เฮาบ่ได้สูญเสียเที่ยเดียว บ่แม่นว่าเฮาเอาเงิน80,000มาโยนใส่คอกงัว บึ้มมันบ่แม่นพี่น้อง เฮาค่อย จ่ายไป มีน้อยเฮาก็จ่ายน้อยมีหลายเฮาก็จ่ายหลาย บางมื้อก็มี500ก็เติม500บางมื้อบ่มีเงินเฮาก็บ่เติมเที่ย ถ้ามันบ่ทันได้เบิดถ้ามันสิเบิดเฮาก็เติม100 200มันก็เป็นเงินสะสมนะครับ เงินสะสมที่เฮาเติมน้ำมันซุมื้อซุมื้อมันเป็นค่าใช้จ่ายของเฮา ค่าแรงเฮาบ่คิดเด้อเนี่ยพี่น้อง ค่าแรงบ่คิด ถ้าคิดค่าแรงนี่ผมว่าแสนกว่าๆนี่มีครับพี่น้องค่าใช้จ่าย แต่ว่าผมก็ คือว่าแล้วเนาะ มันมักแล้วเด้พี่น้อง เท่าใดก็บ่ได้ว่ากันเพราะอยากเลี้ยงงัว อยากต่อยอด อยากพัฒนางัวพี่น้อง พัฒนางัวจากงัวกระโดน มาเป็นงัวไทย จากงัวไทยก็มาเป็นงัวไทยกลาง จากไทยกลางเขาก็สิพัฒนาเป็นงัวไทยใหญ่ล่ะพี่น้องนี่ ที่พัฒนาเป็นงัวไทยใหญ่ แล้วก็ มันมีไทยใหญ่อยู่ตัวหนึ่งล่ะพี่น้องเขาตัวเขายาวๆนะพี่น้อง เป็นงัวไทยใหญ่ จากงัวไทยใหญ่เขาก็เอาเลือดร้อยมาผสมนะครับลูกมันก็ออกมางามเด้พี่น้อง มันเป็นลูกเลือดร้อยแต่ละตัว ผมทับหลอดเบิดสู่ตัวครับงัวผมอยู่นี่ มี KF68 กับ KF31 ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ ที่ผมก็ให้หมอเพิ่นละมาทับให้ ค่าทับก็แพงแพงเด้พี่น้องบ้านผมนี่ บ่คือแถวร้อยเอ็ดสารคามเด้แถวขอนแก่นเด้ จังหวัดเลย ค่าทับมันแพง ทับร่วมเพศก็2,500ละพี่น้อง ผมถามเพิ่นว่าแยกเพศเท่าไหร่หมอ เพิ่นว่า6-7 พันว่าซั่นว่า โอ้ผมบ่มีเงินปานนั้นนะซั่นดอกก็เลย ผสมตั้งแต่ ไอ้ที่มันบ่แยกเพศนะครับร่วมเพศ ออกมา มีตั้งแต่ตัวผู้พี่น้อง ผมได้มาอยู่นำผมนี่ผมได้ตัวผู้3ตัวแล้วพี่น้อง ได้ตัวผู้3ตัวแล้วผสมอยู่ มันก็6เที่ยแล้วพี่น้องนี่ ผมสิรอเบิ่งอีกอยู่นี่ รอเบิ่งอีกอยู่3ตัวนี่ว่ามันสิมีตัวแม่จากตัวบ่ อันนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายคือกันเด้ครับพี่น้องนี่ ค่าใช้จ่ายการผสม งัวนี่ผสมเทียมงัวนี่มันก็เป็นค่าใช้จ่าย ผมผสมมาแล้วนี่ หลายตัวเด้พี่น้องนี่ หลายตัวหลายเทีย รวมแล้วก็เป็นเงิน หมื่นกว่าบาทเลยเด้พี่น้องนี่ ผมก็บ่ได้ไล่ใส่ค่า น้ำมันรถไปเกี่ยวหญ้าเลยพี่น้อง ปีหนึ่งปี หนึ่งก็หลาย หลายพันอยู่พี่น้องหลายหมื่นอยู่ พี่น้องว่ามันคุ้มบ่ ถามพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็ว่ามันบ่คุ้ม เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันหลาย เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อมาขายไป มันเป็นงัวที่ว่า เราเลี้ยงเอาลูกมันขาย บังเอิญพี่น้องมันก็เป็นแต่งัวผู้ งัวผู้มันเราขายมันก็บ่ได้ราคาล่ะพี่น้อง มันขายก็ช่วงนี้งัวมัน ถูกเนาะพี่น้องเนาะ งัวมันถูกเราก็ขายบ่ได้พี่น้อง เฮาฮ้องแพงๆก็บ่มีคนมาซื้อ คันเฮาสิขายถูกเฮาก็ขาดทุน จำเป็นเฮาก็บ่ขายล่ะพี่น้องเฮาก็สิเลี้ยงไว้ จนกว่าว่าเฮาสิได้ดังใจเฮาล่ะพี่น้องว่า งัวที่เฮาฮ้องไปน่ะ ราคาส่ำนี้นี่ มันสิมีนายฮ้อยมาซื้อบ่ นายฮ้อยสิกล้ามาซื้องัวเฮาบ่ สิกล้าให้ราคาเฮาบ่ ส่วนว่ากำไร หรือว่าขาดทุนนั่นบ่ต้องคิดเลยพี่น้อง บ่ต้องคิด ขาดทุนแน่ๆถ้าเฮาคิดในแง่ของเงินพี่น้องแต่ว่าถ้าคิดในเรื่องของความสุข เฮามีความสุข จากการที่เฮาได้เลี้ยงงัวพี่น้องเพราะว่าใจเฮามักเลี้ยงงัวเฮาก็มีความสุข งัวมันก็ให้อิหยังเฮาหลายๆอย่างพี่น้อง มันให้ความผ่อนคลาย ไปเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่ก็ มาเล่นนำงัวน้อยนี่ก็ ปรากฏว่ามันหายเมื่อยนะพี่น้อง เงินบ่เป็นมันก็เป็นปัจจัยอยู่ดอก ปัจจัยใหญ่อยู่ สำหรับผู้ที่มักเงินนะพี่น้องแต่ว่าผมก็มักคือกันนั่นแหละแต่ว่ามันหักบ่ มันบ่จำเป็นหลายมันบ่จำเป็นแท้ คือเฮาพอสิอดได้อยู่ เฮาก็อดไปพี่น้องเฮาอดเลี้ยงไป มันบ่ได้ดังใจเฮาเฮาก็บ่ขายพี่น้อง ก็มีคนโทรมาอยู่เด้พี่น้อง โทรมาอยู่ เพิ่นก็ให้ราคาอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ราคาที่เฮาตั้งไว้เฮาก็บ่ขาย ปีหนึ่ง365มื้อ2 ปีกว่าๆเข้าไป ตกเข้าไป800มื้อพี่น้อง800มื้อ80,000กว่าบาทค่าทับงัวอีก10,000กว่าบาทมันเป็นเงินเท่าไหร่พี่น้องเป็นแสนแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮายังบ่ทันได้อิหยังจากงัวแม้แต่บาทเดียวเลยพี่น้อง ที่เฮ็ดมานี่2 ปีกว่าๆเนี่ยบ่เคยได้อิหยังจากงัว แม้แต่บาทเดียวครับกับงัวเนี่ย ยกเว้นพี่น้อง ยกเว้นที่เฮาขายขี้มันแหละพี่น้อง ช่วงนี้ก็ขายขี้งัวอยู่ กระสอบละ50 บาท ก็เอาเงินขายขี้งัวแล้วไปเติมน้ำมันช่วงนี้ เพราะว่ามันก็พอได้ขายอยู่ เดือนหนึ่งก็ได้เงิน ก็ประมาณพันหนึ่งนี่แหละพี่น้องบางเดือนก็ได้700 800 900แล้วแต่ นี่ครับขี้งัว ผมขายครับกระสอบละ50 บาท ผู้ใดอยากได้ก็ โทรมาเด้อครับเด้อโทรมา เพราะว่าผมก็ให้ ผมก็ลงคลิป ไปหลายคลิปแล้วล่ะว่า งัวทั้งงัวทั้งขี้งัวแหละผมก็ขายคือกัน งัวผมก็ขายผู้ใดอยากได้ก็โทรมา ส่วนขี้งัวผู้ใดอยากได้ก็โทรมา ได้หน่อยได้หลาย ผมก็สิหาให้นะพี่น้อง ได้หน่อยก็เอาหน่อยได้หลายก็เอาหลาย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝน ขี้งัวมันก็บ่ค่อยหลายปานใดเพราะว่ามัน ถูกฝนถูกน้ำฝนชะล้างแน่ มันก็สิมีตั้งแต่อยู่ช่วงอยู่ข้างในครับพี่น้องนี่ช่วงข้างในที่มันแห้งๆนี่ครับพี่น้อง ก็ได้กวาดกอกไปให้พี่น้องนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดอยากได้ก็ ผมก็สิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยากได้งัว อยากได้ตัวใด คลิปก่อนๆ ที่ผมเปิดราคาไปนะก็ กดเบิ่งพี่น้อง สอบถามผมมาว่างัวตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ราคาเท่านั้นตัวนั้นราคาเท่านี้ผมก็สิบอกพี่น้องไป ส่วนเบอร์โทรของผมก็ 092 453 1324 พี่น้อง จำดีๆเด้อพี่น้องเด้อ 092 435 1324 สำหรับคอมเมนต์ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเสียงผมมันดังค่อย ผมก็เล็งโทรศัพท์ผมนี่จำได้พี่น้อง มันก็ได้แถวนี้แหละเพราะว่า โทรศัพท์ผมมันเป็นโทรศัพท์รุ่น เก่าเติบ มันก็เลยเสียงบ่ค่อยเข้าดีปานใด ให้ผมมีเงินก่อนผมก็สิซื้อโทรศัพท์ใหม่ <laughs> ไม่เหน็บไม่เหน็บผมก็บ่เคยมีนะพี่น้อง เบิ่งในภาพนะครับพี่น้องนะเบิ่งตั้งแต่ภาพนี่ที่ผมถ่ายนี่พี่น้อง มันบ่มีการตัดต่อเด้พี่น้องนี่ มันบ่มีการตัดต่อ มันเป็นภาพสดๆ ถึงบ่มีผู้ใดเขียนสคริปต์ให้ผมนะครับ ผมก็เว้าตาม ที่ผมคิดออกมาได้เนี่ยผมก็เว้าไป ผมประสบปัญหาแนวไหนผมก็เว้าไป ผู้นั้นมาเว้าให้ผมฟังแหน่ผู้นี้เว้าให้ผมฟังแหน่จังซั่นเป็นจังซี่จังซี่เป็นจังซั่นผมก็จำคำเพิ่นเว้านะครับมาเว้าให้พี่น้องฟังอีกต่อหนึ่ง พี่น้องท่านใดมีความรู้ก็ คอมเมนต์ให้ผมนำแหน่ ว่าผมที่เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ มันก็สิดี เฮ็ดจังซี่จังซั่นมันบ่ดี อันใดที่มันบ่ดีก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆช่อง YouTube ช่องน้อยๆครับ ช่องตำรวจบ้าน Channel ซึ่งคลิปหน้าผมก็สิเฮ็ด คอนเทนต์ใหม่ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องได้ชม ตอนต่อไปแล้วพี่น้อง อดใจเด้อพี่น้องเด้ออดใจเด้อ นี่นะครับผมได้จุดไฟไว้ จุดไฟไล่ยุงไว้ให้งัวเพราะว่าคอกผมมันบ่ได้กางมุ้งเด้อพี่น้องเด้อ คอกมันกว้างกางมุ้งบ่ไหวพี่น้องใส่งบประมาณ โอ้หลายพันพี่น้อง 7,000 8,000นี่พอบ่เนี่ย ผมว่ามันสิเป็นหมื่นกว่าบาทพุ่นเด้นี่คอกงัวผมนี่พุ่นนะครับมันยาวมันกว้างพี่น้อง กางมุ้งบ่ไหวผมก็อาศัยว่าเปิดไฟเอาละพี่น้องนี่ เปิดไฟไฟอะไรยุ่งก็ไล่ได้แน่บ่ไล่แน่ ผมก็ดังไฟให้พี่น้องนี่ ดังไฟไปให้มันไล่ เด็กๆตี 1ตี 2ก็ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมามาจูไฟให้มันมีควันให้มันได้ไล่ยุง ออกจากงัวเฮาพี่น้อง งัวเฮาก็สิบ่ได้ถึงยุงกัดหลายพี่น้อง มันก็กันได้อยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่ากันบ่ได้เบิด มันก็เป็นธรรมชาติของ งัวกับยุงเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมันก็อยู่นำกันนั่นละ มันทนได้เฮาทนได้ มันก็เป็นวัฏจักร ของสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ถืก ยุงกัดแน่เป็นของธรรมดา พี่น้องท่านใด อยากให้ผมเฮ็ดคลิปแบบใด ก็คอมเมนต์มาได้เลยพี่น้องเด้อ หรือโทรศัพท์มาหาผมก็ได้ มาบอกผมก็ได้ว่าให้ผมเฮ็ดแบบนั้นแน่ให้ผมเฮ็ดแบบนี้แน่ นี่ครับพี่น้องครับ ลูกงัวที่ผม เปิดราคาไว้ครับตัวน้อยๆความสูงก็120กว่าครับ127ประมาณนี้แหละผมกล่าวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ผมเปิดราคาไว้ตัวละ30,000นะพี่น้องมันมีอยู่สองตัว อยู่สองตัว นี่ครับตัวหนึ่ง ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันอาจจะย้อนแสงอย่างน้อยนึงเพราะตอนนี้มันตะเวนกำลังที่รับพูดนะพี่น้อง มันก็เลยเข้าโทรศัพท์หลายแสงมันบ่ค่อยดี นี่ครับบรรยากาศคอกงัวของผม ฉี่งัวของผมครับนี่ กำลังแห้งแล้วพี่น้องถ้าฝนบ่ตกมาอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็เจ็บได้แล้วเนี่ยพี่น้องนี่ เจ็บได้อีกแล้วครับพี่น้องนี่ในหลายหลายกระสอบอยู่เนี่ยพี่น้อง ขายได้ครับเด้อขี้งัวก็ขาย งัวก็ขาย โทรมาครับโทรมาพี่น้องโทรมา เมื่อนี้ตำรวจบ้าน Channel ก็ สิขอลาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องค่ำแล้ว ติดตามผมแน่เด้อ กดติดตามให้ผมแน่ กดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่ อย่าลืม คอกบ้านๆครับ ขายก็ขายแบบบ้านๆราคาบ้านๆมีหยังคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ